สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ และด้านหลังของผมนี่ก็คือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งเป็นมหาเถระที่ได้รับการเคารพอย่างมากในประเทศไทยนะครับ โดยวัดระฆังโฆสิตารามนี้นะครับ เมื่อก่อนชื่อวัดบางหว้าใหญ่ในสมัยสมเด็จรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ก็ได้มีการขุดพบระฆังขึ้น จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้านะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าวาดอยู่ที่ณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ และคาถาชินบัญชรที่คนไทยเราสวดกันอยู่ทุกวันนี้ ก็มีการคาดการณ์ว่ามาจากสมัยล้านนานะครับ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ได้มีการขุดพบเจอระฆังและได้ย้ายประดิษฐานที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วของเรา และหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ได้มีดำริให้มีการสร้างระฆังถึงห้าใบครับ และส่วนสำคัญที่คนมาไหว้พระที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็เพื่ออยากจะเป็นที่นิยมชมชอบ โด่งดัง ก้องเสียงเหมือนระฆังครับ พระประธานในอุโบสถของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ชื่อหลวงพ่อยิ้มรับฟ้า เดี๋ยวเราไปตามชมดูนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ได้มีการเสด็จมาพระราชทานผ้ากฐินณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ และท่านก็ได้มีการตรัสว่า มาวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง เนื่องจากพระประธานได้ยิ้มรับฟ้าตลอดเวลา ผมจึงคาดคะเนว่าพระประธานหลวงพ่อยิ้มรับฟ้ามาจากการตรัสของท่านครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังรอบอุโบสถของวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้นะครับ ได้รับการยกย่องว่ามีความงดงามและชดช้อย มากที่สุดภาพหนึ่งนะครับ โดยพระวรรณวาทวิจิตรจิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่หกครับ พระปรางองค์นี้เป็นปูชนียสถานที่สำคัญของวัดระฆังโฆสิตาราม และขึ้นชื่อว่าเป็นพระปรางที่ถูกแบบแผนที่สุดในประเทศไทย และต่อมา เป็นต้นแบบของพระปรางต่างๆที่ถูกสร้างในประเทศไทยครับ และณตำหนักแดงนะครับ หรือเป็นเรือนไม้สักในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าท่านได้มาปฏิบัติธรรมหรือมานั่งกรรมฐานณตำหนักแห่งนี้ครับ และปัจจุบันนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นหอพระไตรปิฎกอยู่ใจกลางวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เขตภาษีเจริญนะครับ และผมมาที่วัดนาคปกเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ วัดนาคปกนะครับถูกสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับในพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด และต่อมาในสมเด็จพระรัชกาลที่สามนะครับก็ได้มีการบูรณปฏิสังขรณ์โดยเจ้าสัวพุกนะครับก็ได้อัญเชิญพระประธานมาจากสุโขทัย ณ ปัจจุบันนะครับองค์พระประธานนะครับหลวงพ่อเจ้าสัวก็มีอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยครับ หลังจากที่เราได้ไหว้พระประธานในพระอุโบสถเรียบร้อยนะครับและจุดสำคัญอีกจุดนึงคือการลอดโบสถ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเดี๋ยวเชิญตามกันมาครับ พอเราได้ลงมาภายใต้พระอุโบสถนะครับอย่างแรกที่จะเห็นก็คือซ้ายมือเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือลูกนิมิตโบราณที่สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนปลาย และถัดจากนั้นก็จะมีบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ และภายรอบๆภายใต้อุโบสถนี้ก็จะมีพระรูปปางต่างๆให้เรากราบสักการะบูชารวมถึงพระประจำวันเกิด ให้คนที่มีความศรัทธาได้มากราบสักการะบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเราครับ หลังจากที่เราได้ลงมาภายใต้พระอุโบสถนะครับทางวัดก็จะมีการจัดเตรียมคาถาลอดโบสถ์นะครับซึ่งให้เราเดินทั้งหมดสามรอบนะครับก็เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและเสริมสิริมงคลรวมถึงในความเชื่อทางพุทธศาสนานะครับก็จะเชื่อว่าการเดินสามรอบคือการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับคือคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครับ ถัดจากพระอุโบสถหลวงพ่อเจ้าสัวเจ็ดร้อยปีนะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นวิหารพระนาคปกนะครับ ซึ่งจะมีพระพุทธเจ้าปางต่างๆซึ่งมีพญานาคปกคลุมดูแลรักษาอยู่ทุกพระองค์นะครับเดี๋ยวเราเรียนเชิญเข้าไปดูข้างในกันครับ ในวิหารพระนาคปกแห่งนี้นะครับก็จะมีพระพุทธเจ้าปางมารวิชัยในสมัยสุโขทัยซึ่งเจ้าสัวพุกก็ได้อัญเชิญมาพร้อมกับ หลวงพ่อเจ้าสัวที่อยู่ในพระอุโบสถ อีกหลังครับ จะเห็นได้ว่าในวิหารพระนาคปกแห่งนี้นะครับจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งมาจากสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับซึ่งแตกต่างจากพระอุโบสถหลังแรกที่เราไปเยี่ยมชมกันมาอย่างสิ้นเชิงนะครับ และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับในที่วัดนาคปกนะครับจะมีอุโบสถให้กราบไหว้หลวงพ่อโตและหลวงพ่อใหญ่เพื่อถอดถอนสิ่งอัปมงคลซึ่งเป็นหลักความเชื่อของพุทธศาสนิกชนว่าสัพพโรคสัพพภัยจะหมดจากตัวเรานะครับ และจุดสำคัญนะครับที่คนมาขอมูเตรูกันอีกนะครับก็คือหลวงพ่อใหญ่นะครับซึ่งทุกคนจะมาขออยู่สี่ใหญ่ครับผมก็คือในเรื่องกำไรใหญ่เรื่องงานใหญ่ตำแหน่งใหญ่และก็ทรัพย์สินใหญ่นะครับโดยหลักการง่ายๆก็แค่เพียงเอาหน้าผากมาแตะเข่าที่องค์ท่านนะครับ โดยขอพรหนึ่งพรต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ จุดแรกที่เราจะกราบไหว้บูชานะครับก็จะเป็นมณฑปบุรพาจารย์หลวงปู่ชูคงชูนามนะครับซึ่งภายในก็จะมีรูปเหมือนของท่านนะครับซึ่งเราไปกราบกันครับ โดยขั้นตอนในการกราบหลวงปู่ชูนะครับเราก็จะมาสักการะท่านด้านหน้านะครับโดยการใช้ดอกไม้ธูปเทียน หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปด้านหลังเพื่อขอพรและเอาหน้าผากไปแตะที่หลังของท่านซึ่งจะมีอัฐิของท่านบรรจุอยู่ภายในครับซึ่งบางคนสัมผัสได้ถึงพลังก็จะมีรู้สึกเหมือนอะไรดึงดูดลงไป เรียนเชิญครับ จุดหลักสำคัญนะครับที่ผมมาวัดนาคปกในวันนี้ก็เพื่อมากราบองค์พญานาคนะครับแต่เกร็ดความรู้ที่ผมได้ก็คือในการกราบองค์พญานาคเราควรจะกราบไหว้พร้อมกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งก็อยู่องค์ข้างหลังผมนี้เองและใน episode ถัดไปผมจะ พานำไปกราบ องค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสายบุญหรือสายมูนะครับมาที่วัดนาคปกนะครับไม่ว่าจะมาทำบุญหรือว่าจะมาแก้อาถรรพ์ล้างคุณไสยนะครับก็ขอเรียนเชิญมาที่นี่นะครับแล้วพบกันที่ episode หน้าครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งผมก็จะพาไปสักการะบูชาตามจุดต่างๆซึ่งขั้นตอนต่างๆก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีจุดไหนบ้าง เชิญตามมาครับ ที่เราจะไปกราบสักการะบูชาศาลหลักเมืองนะครับจุดแรกที่จะมาก็คือมาเช่าดอกไม้ธูปเทียนและน้ำมันตะเกียงนะครับซึ่งจุดแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ พระประธานในวัดนะครับซึ่งเป็นพระศรีรัตนมงคลบพิตร นะครับอยู่ในศาลหลักเมืองจุดนี้นะครับจุดแรก หลังจากที่เราไหว้พระพุทธเสร็จนะครับผมเราจะมาจุดที่สองนะครับซึ่งจุดที่สองเนี่ยเราก็จะมาสักการะองค์พระหลักเมือง โดยการถวายดอกไม้ธูปเทียนรวมถึงการแปะทองที่องค์พระพุทธและเทพเทวดาต่างๆหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปผูกผ้าสามสีกับองค์ศาลหลักเมืองจำลองซึ่งมีอยู่สองเสานะครับก็จะเป็นเสาต้นแรกขององค์รัชกาลที่หนึ่งและเสาต้นที่สองขององค์รัชกาลที่สี่นะครับซึ่งเป็นองค์จำลองนะครับ หลังจากที่เรากราบสักการะบูชาองค์ศาลหลักเมืองจำลองนะครับทั้งสองต้นนะครับคราวนี้ก็จะมาจุดที่สามนะครับซึ่งเป็นศาลหลักเมืององค์จริงนะครับผมซึ่งอยู่ภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ที่เราไหว้ศาลหลักเมืองหลักนะครับเสร็จเรียบร้อยนะจุดที่สามนะครับจุดต่อไปก็จะเป็นเราจะมาสักการะบูชาองค์เทพเทวดาที่ดูแลประเทศของเรานะครับณศาลเทวรักษ์ณจุดที่สี่ครับ หลังจากที่เราได้ไหว้เทพเทวดาณจุดที่สี่นะครับก็คือศาลเทพารักษ์ณจุดนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปเติมน้ำมันตะเกียงณจุดที่ห้าครับ ในถาดที่เราเช่านะครับนอกจากดอกไม้ธูปเทียนดอกบัวสุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันตะเกียงนะครับซึ่งเราจะมาเทน้ำมันตะเกียงในจุดที่ห้านะครับซึ่งตามหลักพุทธศาสนาเราเนี่ยครับก็เชื่อว่าการเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยเป็นการเพิ่มสติปัญญาและเพื่อสุขภาพ โดยหลักการนะครับก็เราจะเติมน้ำมันตะเกียงในวันที่เราเกิดก่อนอย่างผมเนี่ยเกิดวันจันทร์ก็จะเติมณวันจันทร์เนี่ยครึ่งขวดและที่เหลือก็จะเติมณวันต่างๆนะครับ บทสรุปของ อี พี นี้นะครับเราก็จะได้ทราบขั้นตอนที่ถูกต้องในการไหว้ศาลหลักเมืองซึ่งมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับตั้งแต่ไหว้พระพุทธนะครับไหว้เทพเทวดาต่างๆไปถึงไหว้ศาลเทพารักษ์และสุดท้ายการเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเติมสิ่งที่ดีให้กับชีวิตรวมถึงสติปัญญานะครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดราชนัดดาวรวิหารหรือวัดโลหะปราสาทนะครับซึ่งถูกสร้างในสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามนะครับไว้เฉลิมพระเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวรนัดดานะครับ และต่อไปนะครับผมก็จะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรกันนะครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นไปชมโลหะปราสาทนะครับแล้วก็ได้กราบพระบรมสารีริกธาตุณชั้นเจ็ด หลังจากนั้นลงมาด้านขวามือนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถซึ่งมีพระเศรษฐตมมุนินเป็นองค์พระประธานอีกทั้งนะครับภายในก็จะมีจิตรกรรมเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาให้กับพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามมาชมกันครับ วัดราชนัดดาวรวิหารหรือวัดโลหะปราสาทนะครับ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีความประสงค์ทรงสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับในวัดบวรนิเวศวิหารนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์รวมถึงพระไพรีพินาศครับเดี๋ยวตามกันเข้ามาดูครับ หลังจากที่เราขึ้นมาพระบรมมหาเจดีย์นะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมมหาสารีริกธาตุนะครับและทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพระไพรีพินาศเดี๋ยวตามไปดูกันครับ และความสำคัญของวัดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ พระมหากษัตริย์ของไทยเราตั้งแต่รัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่สิบนะครับได้ทรงผนวดณวัดแห่งนี้ครับนอกจากองค์พระประธานที่มีสององค์ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับในรอบพระอุโบสถก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความงดงามตระการตา รอบๆ บทสรุปของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ นอกจากเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึงสี่พระองค์และเป็นที่ทรงผนวดของพระมหากษัตริย์ของไทยเราตั้งแต่รัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่สิบอีกทั้งยังมีพระประธานถึงสองพระองค์ในพระอุโบสถซึ่งคือสมเด็จหลวงพ่อโตและพระพุทธชินสีรวมถึงประติมากรรมอันสวยงามรอบผนังโบสถ์อุโบสถและท้ายสุดนะครับยังเป็นวัดที่เดินทางสะดวกอยู่ใจกลางกรุงเทพของเราณย่านบางลำพู และเราพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ